สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับน้องยะสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับเราอยู่กันที่บริษัทสมยงคาร์เซ็นเตอร์สาขาใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมรถคันนี้เลยครับ TOYOTA HILUX REVO นะครับซึ่งเป็น TOYOTA HILUX REVO 2.4 J Plus นะครับเป็น Z Edition ปี 2019 นะครับ คันนี้ผมเปิดราคาเพียง 459,000 บาทนะครับผมค่างวดผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,800 บาทนะครับมาเรามาชมกันเลยว่าคันนี้จะสวยแค่ไหนนะครับ เรามาชมกันที่ตัวรถเลยนะครับผมคันนี้เป็นรถ สีเทานะครับกระจังหน้าเป็นสีดำแบบนี้นะครับโลโก้โตโยต้านะ ส่วนมาตรงนี้ก็จะเป็นไฟหน้าเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะครับผมการส่องสว่างก็ดีนะครับถือว่าโอเคเลยไฟหน้าไฟเลี้ยวนะครับผมอยู่ในโคมเดียวกันหมดเลยลงมากันที่ด้านล่างก็จะเป็น ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับช่วยในการมอง ในการส่องไฟส่องสว่างนะครับตอนกลางคืนจะเห็นได้ชัดเจนนะครับ ตามมาที่ด้านข้างกันเลยครับ ด้านข้างก็จะเป็น ล้อนะครับผมซึ่งเป็น ล้อเดิมนะล้อเดิมโรงงานหมดเลยพวกนี้ดอกยางยังสวยเลยครับใหม่เลย เป็นดอกยางโยโกฮาม่านะครับผม ตามมาที่ด้านข้างตรงนี้ครับจะเป็น กระจกนะครับ กระจกมองข้างนะ ตัวนี้จะเป็นชุบโครเมียมให้เรียบร้อยครับผม ส่วนมาตรงประตูจะสามารถเปิดได้นะครับเป็นแคปเปิดได้90 องศาเลยนะ ถือว่ากว้างเลยนั่งได้หลายคนนั่งได้สะดวกสบายนะครับ ขึ้นลงง่ายเลย มา ตามมาที่ด้านหลังกันเลยครับผมด้านหลังจะเป็นตาสัญลักษณ์นะครับเป็น Z Edition นะ ถือว่าโอเคเลยนะสวยเลยคันนี้นะครับ จะมีโป่งข้างตรงนี้นิดหน่อยนะครับผม เผื่อคุณลูกค้าอยากไปใส่เป็นล้อแม็กนะครับเขาก็ทำโป่งข้างมาให้นะครับ มา ตามมาที่ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายจะเป็นไฟท้ายเดิมโรงงานนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้ของเขาคือโตโยต้านะครับมีไฟเบรกจุดที่3อยู่ตรงฝาท้ายครับผม เดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดูนะครับ เรามารับชมกันที่แม็กไลเนอร์นะครับแม็กไลเนอร์ยังสวยๆอยู่เลยนะครับผมริ้วรอยการใช้งานจากเจ้าของเดิมมาก็ ถือว่าไม่ได้ใช้งานหนักนะครับใช้งานมานิดหน่อยนะครับไม่ค่อยได้ขนของหนักนะครับ โอเคเลย เราไปรับชมกันที่ภายในกันต่อเลยนะครับ ครับเรามาดูกันที่ภายในกันหน่อยนะครับภายในคันนี้นะครับสวยเลยนะคุมโทนมาด้วยสีดำนะครับมาเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับว่าจะนิ่มแค่ไหนนะครับมา นี่คือผมได้สตาร์ทเครื่องเรียบร้อยนะครับเครื่องแบบนิ่งกริบเลยนะครับผม การใช้งานของเลขไมล์ก็เพียง 79,578 กิโลเมตรนะครับถือว่าใช้งานมาน้อยมากๆนะครับ คุ้มมากนะถ้าได้คันนี้ไปถือว่าสุดยอดเลยนะครับผม ได้ไปใช้งานต่อนะเรามาดูกันที่คอนโซลเลยครับผมคอนโซลจะเป็นสีดำคุมโทนมาเรียบร้อยนะครับ มาที่คอนโซลกลางนะครับจะเป็นวิทยุนะก็คือเครื่องเสียงของเขาเล่นได้หมดเลยนะครับAUX USB CD เล่นได้เล่นผ่านบลูทูธผ่านมือถือได้หมดเลยนะครับผมพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย power นะครับผม ส่วนมาข้างล่างตรงนี้นะจะเป็นที่ปรับแอร์ ปรับแอร์ก็จะเป็นแบบปรับ manual นะครับผม ส่วนเกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดา6 speed นะระบบความปลอดภัยภายในเขามีให้นะครับแอร์แบ็กถึง3ลูกนะครับ ฝั่งคนขับ2คนนั่งมาด้วย1ลูกนะครับช่องเก็บของก็ มีนะครับเยอะแยะมากมายครับผมเปิด ได้กว้างนะครับ ส่วนเบาะนะครับผมเบาะตรงนี้จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับซึ่งเป็นเบาะที่นิ่มนะครับ นั่งแบบนุ่มนุ่มนิ่มๆเลยครับแบบเบาะแบบนี้นะ ส่วนกระจกนะกระจกสองฝั่งนะจะเป็นปรับไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับส่วนด้านหลังตรงนี้ก็จะกว้างนะครับเป็นแคปเปิดได้ถือว่าโอเคเลย เราไปรับชมกันที่ห้องเครื่องกันต่อเลยครับผมเรามาต่อกันที่เครื่องยนต์กันหน่อยนะครับผมเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะครับเป็นเครื่องยนต์ common rail ดีเซลนะครับคันนี้ เป็นเครื่องเดิมๆนะไม่มีการตกแต่งอุปกรณ์นะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงเครื่องนะเป็นเครื่องเดิมๆที่ยังสวยงามเลยนะครับผมเรามีระบบตัวนี้เป็นระบบเบรก ABS จากโรงงานมาให้เลยนะครับระบบช่วยเบรกกระทันหันนะ ใช้ได้หมดเลยนะครับผมพวกนี้ถือว่าครบเซตนะเครื่องยนต์ก็ยังสวยๆเงาๆแบบนี้เลยนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นคานนะครับผมคานหน้าด้านข้างก็เป็นคานเดิมหมดเลยนะครับมีแผ่นเพจให้นะครับผมแผ่นเพจเดิมโรงงานเลยนะไม่มีการแกะเปลี่ยนแปลงแผ่นเพจมานะครับผมส่วนฝากระโปรงก็ยังเรียบเนียนสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบหมด สวยจริงๆนะครับถือว่าได้รถเดิมที่คุ้มมากๆคันนี้ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจคันนี้นะครับ Toyota Hilux Revo 2.4 Smart Cab นะครับเป็นตัว Z Edition J Plus นะครับคันนี้เป็นรถปี 2019 นะ คันนี้ผมเปิดราคาเพียง 459,000 บาทนะครับค่างวดเริ่มต้นอยู่ที่ 5,800 บาทนะครับใช้ดอกเบี้ย 0% 12 เดือนไปเลย สำหรับโปรโมชั่นนะครับผมมีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ให้กับคุณลูกค้านะครับออกรถ0 บาทไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทนะครับฟรีภาษีพรบค่าจัดค่าโอนนะครับและ ฟรีบริการหลังการขายนะครับแถมให้ 1 ปีเต็มนะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงนะครับถ้าหากลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับสามารถติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ 094-942-0440 ผมยะสมยงคาร์เซ็นเตอร์ยินดีรับสายตลอด 24 ชั่วโมงขอบคุณครับ